เคยดูคลิปที่เขารีวิวกันเขาบอกว่าร้านเนี่ยขวัญใจชาวออฟฟิศย่านสีลม
อืมมาตอนกลางวันไม่ได้กินนะครับเพราะว่าไม่เปิดไม่เปิด อ๋อไม่มีที่นั่ง
ลืม
มากินกันดีกว่าครับผมส้มตำเจ๊โสนะครับก็อีสานเลยเขาทำเองเกือบทั้งหมดอย่างเช่นแบบอย่างปูเนี่ยเขาดองเองพริกอะไรเอ่ยใช่คั่วเอง
ค่ะ เห็นว่าข้าวคั่ว ก็คั่วเองตำเอง
ใช่ปลาดุกก็เลี้ยงเอง
บ่อยบ่อยอยู่ไหนนะคะ
เอ๊ะ ปลาดุกเลี้ยงเองไหมแม่ไม่อ๋อนะ
เดี๋ยวนะก็อ๋อ
มาละ
ขอชิมชิมเริ่มชิมเลยได้ไหมหิวมากตอนนี้
ชิมเลยส้มตำก่อนเลยเมื่อกี้เนี่ยพี่เข้ามาทันตอนแม่เขากำลังตำเลยโอ้โหอารมณ์ดีมากตำไปหัวละไปเล่นไปนะครับ
เอาก่อนเลย สีส้มตำปลาร้าแบบนี้นะคือสีที่ถูกต้อง
ใส่กระถินด้วยใส่เม็ดกระถินนะ ทำไมพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
เออลูกอีสานอย่างเราพี่ปอ
ใครบอก No I'm from London
ฮัลโหลคุณเรียนโรงเรียนเดียวกับฉันค่ะทุกคนค่ะคุณผู้ชม
พอดีผมเป็น
อันนี้คือรุ่นพี่ที่โรงเรียนนะคะ
ผมเป็นแบบ exchange student อะไรเงี้ย เอ เอฟ เอส
ขออนุญาตมองบน
เอ เอฟ เอส วาย อี เอส ไงไม่รู้จักเหรอ
อุ้ย แลกเปลี่ยนดิฉันก็แลกเปลี่ยนนะคะเป็นยังไงคะ ทำถึง ถูกต้อง
ไม่ใช่
เผ็ดแบบสะใจใช่อย่างนี้ ขอลองลาบเป็ดได้ไหมคะขอใครเรากินเลยนะอ่ะเชิญค่ะคุณอนบ
เป็ดเป็นชิ้นชิ้น
มีความสับแบบไม่ละเอียด ดีก็คือเอาจริงๆนะเอาว่าที่นี่จะมีความแบบว่ารสจัดแบบแซ่บๆ
อืมอร่อยมาก คือถึงอ่ะคือเป็นอีสานที่ทำถึงไม่ใช่ว่าทำเอาใจคนแบบคนเมือง
อืม เคยดูคลิปที่เขารีวิวกันเขาบอกว่าร้านเนี่ยขวัญใจชาวออฟฟิศย่านสีลม
อืมมาตอนกลางวันไม่ได้กินนะครับเพราะว่าไม่เปิดไม่เปิด อ๋อไม่มีที่นั่ง
ลืม
เปิดเปิดลาบปลาดุก
ทำไมเขาเล่าไปลูก นี่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจริงไหมเนี่ย
เพื่อนที่โคราชสอน
โอเคโอเค
อืมอร่อยมากปลาดุกเขามันมากเลยอ่ะคือเหมือนเขาเอาปลาดุกย่างอ่ะมาทำเป็นลาบมันก็เลยหอมกลิ่นย่างอยู่ในตัวเนื้อปลาดุก
อ่าขอชิมบ้างขอชิมลาบปลาดุกเนื้อแบบแน่นเวอร์
อืม
อืม
ใช่แม่อร่อยหอมมากเลยอ่ะ
เป็นตาแซบไหมพูดมา
อืม
เป็นตาแซบเหรอ
อืมมันมันหอมมันมันมันไม่เหม็นคาว
เพราะว่าเขาย่างแห้งเนาะถ้าดูนี่คือแบบว่าย่างแห้งๆแล้วก็
อืม
น่าจะนัวขอลองไก่ย่างดีกว่า
น้ำจิ้มก็อร่อย
ไก่ย่างแบบถูกต้องมากคือเห็นเตาเขานะเขาย่างเตาถ่านเป็นไก่ย่างเตาถ่านนะคะแล้วก็หนังเนี่ยคือกรอบมาก
อืม อืมปลาดุกอร่อยปลาดุกทำดีมากเลยอ่ะหอมมากเลยอ่ะพาต่างชาติมากินกันนะครับด้านหลังเนี่ยนี่ movie movie chicken
หนูรู้ละที่นี่เขาจะมีวิธีย่างของเขาให้มันแห้งๆทุกอย่างมันก็เลยดี
เนี่ยกินหนังเน้นๆแบบเนี้ยวัดกันไปเลย อืมหอมมากเลยอืม
จิ้มแจ่วดี confirm โดยคนอีสาน
แล้วพอโรยกระเทียมเจียวอ่ะกลิ่นมันแบบดีมากอ่ะ แม่แซ่บ ว่าตัว
สัวเหือโกหก
โกหก
ช่วยสอนเลยนะคะช่วยสอนเลยนะคะ
ได้ได้พอดีพี่แบบเป็นคนเรียนรู้เร็วพี่ก็เลยแบบได้คำศัพท์มาเยอะ
เนาะ เกลียดอ่ะ Made my day สุดๆวันนี้
มันแซ่บแล้วมันก็ต้องกินหลาย
อุ๊ย
แล้วจริงปะเนี่ย
จริงจริง
เฮ้ย อร่อยไหมอร่อยดูจากที่เราไม่หยุดกินคุณผู้ชมของย่างอยากให้ลองนะครับแต่ทุกอย่างเอาจริงๆมาไม่ผิดหวังแน่นอนกับร้าน
ขอชี้ได้ไหมชอบจานไหนสุดพี่บอ หนึ่งสองสาม โอเคแปลว่าของย่างเขาดีจริง confirm แสดงว่าส้มตำไม่ได้เรื่อง อุ๊ยแม่มันก็ดีก็ชอบอันนี้สูตรไง
ร้านส้มตำเจ๊โส แห่งซอยคอนแวนต์ร้านอาหารอีสานขวัญใจชาวออฟฟิศย่านสีลม ที่มีทีเด็ดและรสชาติแซ่บถึงใจ ชีพจรลงพุง recommend เมนูต้องสั่ง ส้มตำปูปลาร้าน้ำปลาร้าทำเองสุดนัว รสชาติเป็นเอกลักษณ์ ใครได้กินบอกเลยต้องติดใจ และอย่าลืมสั่งไก่ย่างสุดเด็ด ปลาดุกย่าง และคอหมูย่างมาทานคู่แก้เผ็ดก็เด็ดไม่แพ้กันนะครับ ปอและอ้อนมาทานแล้วการันตีเลยว่า ร้านนี้อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก